เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา พระภิกษุจากวัดพระธรรมกายเมลเบิร์นได้ร่วมกับชุมชนชาวพุทธในรัฐวิคทอเรีย ประเทศออสเตรเลีย ร่วมกันจัดพิธีอัญเชิญพระศรีมหาโพธิ์จากประเทศศรีลังกา เพื่อมาประดิษฐานณวิหาร Bodhi Dhamma ในบริเวณ The Great Stupa of Universal Compassion เมือง Bendigo รัฐวิคทอเรีย ซึ่งมีคณะสงฆ์ภิกษุภิกษุณีจากหลากหลายนิกายทั้งเถรวาท มหายาน วัชรยาน รวมทั้งสาธุชนมาร่วมงานหลายพันคน ซึ่งการมาในครั้งนี้ถือเป็นการรวมตัวกันครั้งใหญ่ของพุทธบริษัทสี่ เพื่อประกอบกิจกรรมที่ดีทางพระพุทธศาสนา ในครั้งนี้อีกวาระหนึ่ง ซึ่งพิธีกรรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพณท่าน วิทุระวิคเรมนายเก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพุทธศาสนาและวัฒนธรรมเป็นตัวแทนประเทศศรีลังกา เดินทางมามอบพระศรีมหาโพธิ์แก่รัฐบาลออสเตรเลีย ซึ่งมีนางเจซินตา แอลลัน ผู้ว่าการรัฐวิคทอเรียเป็นตัวแทนรัฐบาลออสเตรเลียรับมอบ ก่อนที่คลื่นพุทธศาสนิกชนจะเคลื่อนขบวน อัญเชิญต้นพระศรีมหาโพธิ์ไปประดิษฐาน ณวิหาร Bodhi Dhamma อย่างเป็นทางการ ในการนี้พระครูภาวนาญาณวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเมลเบิร์น กรรมการสหภาพพระธรรมทูตไทยในโอเชียเนีย และรองประธาน Buddhist Federation of Australia เป็นตัวแทนคณะสงฆ์ไปประดิษฐานพุทธปฏิมากร ให้สถิตณมหาวิหารแห่งนี้ เพื่อให้เป็นที่สักการะแด่พุทธศาสนิกชน เพื่อปักหลักพระธรรมคำสอนลงในกลางใจของชาวพุทธต่อไป อีกทั้งยังเป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าพระพุทธศาสนาได้เข้ามาสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้ดินแดนโอเชียเนียสืบไปค่ะ